ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ Nike Newjewelry นะคะ ก็ วันนี้จะมา ถามทุกคนว่า คือพอดีว่าได้ดูแบบ ซีรีส์วายเรื่องหนึ่งชื่อว่าชอกะเชร์นะคะ ก็ เพิ่งดูไป EP แรกรู้สึกว่ามันแบบฟินมากเนาะ ก็อยากจะรู้ว่าถ้าในทำ reaction จะมีคนดูหรือเปล่า นะ ถ้าใครอยากดูหรือว่าใคร feedback เป็นไงก็เดี๋ยวจะมาทำแล้วกันเนาะ ก็คือถ่าย ไอ้นี้ไปก่อนคือแบบมันฟินมากจริงๆอะอยากทำแต่คือแบบกลัวทำแล้วไม่มีคนดู ขอสักไลค์ขอยอดดูสัก 20-30 พอ 2-3 ไลค์พอเนาะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำ reaction ก็จะได้ดูความแบบฟินไปพร้อมกันนะคะ ก็อย่าลืมนะ